ครัวซองครีมอัลมอนด์ มากินครั้งที่สองเพราะครั้งแรกกินแล้วแบบเชี่ยคือว้าว 90 บาท 90 หรือ 95 ไม่รู้แต่ไม่เป็นไรประมาณนี้ คือมันแบบเฮ้ยมันคุ้มค่าคุ้มราคา จริง ฟินกินกับโคบู ปกติกินครัวซอง <coughs> ปกติกินครัวซอง จะกินแบบขนมปังอย่างเดียวไม่ค่อยเลือกที่มีไส้อันนี้มันจะมีไส้ด้วย อร่อยฟิน อีกชิ้น อีกเพอ โคบูกับ ครัวซองอัลมอนด์ ฟิน มันหอมมันนุ่มมันกรอบ ก็มันลงตัวหมด ชน ขดเข้า กินเลอะเทอะเดี๋ยวค่อยเช็ดให้เขา อร่อย ร่วง โคบูกับ ครัวซองครีมอัลมอนด์สตาร์บัคจัดไปบ๊ายบาย อร่อยจริง